สวัสดีค่ะ มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ ถ้าพี่ๆสนใจชอบพระองค์ไหนนะคะ อยากเช่าบูชาสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0979866621 นะคะ เวลาที่จะแอดมานะคะ หนูแนะนำเป็นช่วง 2 ทุ่มนะคะ ก่อน 10 โมงเช้านะคะ เพราะว่าหนูก็ทำงานประจำอยู่เนาะ หรือว่าถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ก่อนได้นะคะ ถ้าหนูเลิกงานเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูกลับมา ส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ของเราก็มีทั้ง พระทั้งหมดทุกองค์นะคะ จะราคา 300 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ไปรษณีย์ไทยค่ะ แต่ถ้าท่านใดอยาก เก็บเงินปลายทางนะคะ มีบริการค่ะ แต่ว่าต้องบวกเงินเพิ่มนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่องค์แรกเลยนะคะ องค์แรกนะคะ องค์แรกพระพุทธชินราชใช่ไหม ค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู ด้านหลังนะคะ ด้านข้าง นี่นะคะ องค์แรก อันนี้เขาเรียกรูปหล่อเนาะ รูปหล่อพุทธชินราชนะคะ องค์แรกไปแล้ว องค์ที่สอง องค์ที่สองหลวงปู่แดงนะคะ หลวงปู่แดง เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ หลวงปู่แดงนะคะ หรือหลวงพ่อแดงนะคะ ถ้าพูดผิดไปขออภัยด้วยนะคะ องค์ต่อไป นะคะ องค์ต่อไป เดี๋ยวหน้าหนูไม่ได้อ่านชื่อ <laughs> เดี๋ยวให้พี่ๆดูนะคะ ถ้าชอบองค์ไหนก็ ทักมาได้นะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติม ทักมาได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์ต่อไป เขียนว่าพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมทักมาได้นะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปพระปิดตา พระปิดตานะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพี นะคะ เป็นแบบนี้นะ ค่ะหลวงปู่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนาะ ต่อไป หลวงพ่อทวดนะคะ ซูมนะคะซูม ด้านหลังนะคะ ด้านหลังหลวงปู่ทิม โอเคจ้าต่อไปองค์ต่อไปนะคะ องค์ต่อไปหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ ด้านหลังนะคะ โอเคจ้ะหลวงปู่แดงนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้หลวงปู่อะไรเนาะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูดีกว่าเนาะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะเวลาถูกแสง เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติม ไลน์มาได้เลยนะคะ 0979866621 นะคะ ค่ะแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะเล่นแสง ต่อไปค่ะ องค์นี้นะคะ พร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆ กรอบด้านหลังนะ นี่นะคะ ไม่แน่ใจหลวงพ่อคงเหรอ อ่านตามชื่อนะคะ หลวงพ่อคง ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ ต่อไป พระกรุ นี่นะคะ พระกรุนะคะ อันนี้หลวงพ่อแช่มนะคะ เหมือนแสงเยอะไปเนาะ ทำให้ แปลกๆ นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อแช่ม ต่อไปหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้องค์ใหญ่ แล้วก็จะมีหลวงพ่อเงินองค์เล็กนะคะ เดี๋ยวให้เทียบกันดูว่าขนาดองค์ นี่นะคะ ขนาดแตกต่างกัน อันนี้องค์ใหญ่ อันนี้องค์เล็กนะคะ ต่อไป อันนี้เขาเรียกจอบใช่ไหม จอบหลวงพ่อเงินเนาะ หนูไปเร็วๆนะคะ สนใจองค์ไหนก็ทักมานะคะอยากขอดูรูปเพิ่มเติมทักมาได้นะจ๊ะ ถ้าหนูยังไม่ตอบไลน์เดี๋ยวนั้นไม่เป็นไรนะคะ ทักไว้ก่อนได้ค่ะ ถ้าหนูแบบเลิกงานแล้วเดี๋ยวหนูมาตอบนะคะ นี่นะคะ หากสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติมทักมานะคะ ต่อไปอะไรเอ่ย หลวงพ่อทวด ข้างหลังหลวงพ่อทิมนะคะ นี่นะคะ สีเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ ต่อไปหลวงพ่อพรหมนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ พร้อมกรอบนะคะ กรอบ ด้านหลังนะคะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ หลวงพ่อพรหม หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์มาเลยนะคะ 0979866621 นะคะ แนะนำถ้าทักไลน์ก็ทักมาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าหนูเลิกงานเดี๋ยวหนู จะตอบกลับทุกคนนะคะ แนะนำเป็นหลัง2 ทุ่มก่อน 10 โมงเช้าอะค่ะ หนูจะได้อยู่ตอบได้เลย แต่ถ้าใครจะทักมาระหว่างวันก็ทักได้นะคะ เดี๋ยวหนูเลิกงานแล้วหนูก็ตอบได้ตอบค่ะ องค์ไหนปิดแล้ว องค์ไหนยังไม่ปิดอยากดูรูปเพิ่มเติม ทักมาได้ค่ะ องค์ละ300ทุกองค์นะคะ ส่งฟรีไปรษณีย์ไทย แต่ว่าถ้าใครอยากให้เก็บปลายทางนะคะ หนูขออนุญาตบวกเพิ่มนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ